สวัสดีครับ เลาะเป็นเลาะ channel นะครับรวมไปถึงเลาะเป็นเลาะแฟนเพจ มื้อนี้นะครับเลาะเป็นเลาะผ้าพี่น้อง ชาววัวนะครับมาเลาะทั้ง บ้านอ้นนะครับตำบลหัวเรือ อำเภอเมืองจังหวัด อุบลราชธานีนะครับ วันเมื่อวาน เมื่อวานก่อนนะครับวันเสาร์นะครับผมได้มีโอกาสเข้าไปไปถ่าย งัวของ บ้าน โน่นดอนกลอยนะครับของ คนชื่อต้อยนะครับเพิ่นบอกว่า อยู่บ้านอ้นนะครับมีคอกใหญ่นะครับ มีงัวหลายสิบตัวเลยนะครับเป็นของพ่อหมอนนะครับ มื้อนี้นะครับถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับ ถือว่าเป็นโอกาสดีได้มีโอกาสมาแวะทั้ง คอกงัวของพ่อหมอนนะครับชื่อฟาร์ม เดี๋ยวจังถามนะครับเดี๋ยวจังถามแต่ว่าพ่อหมอนมาอยู่เด้ตอนนี้นะครับอยู่แต่แม่ลูกเขยบอกให้ลูกลูกไส้ลูกเขยบอก
แม่นครับลูกเขยครับ ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอชื่อแน่
ชื่อไอ้อะตอมงัวซิ่งครับ
อะตอมงัวซิ่งนี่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 
ที่เพิ่นรู้จักกันในวงการ
เขารู้จักกันทั่ววงการงัวเลย
แม่นครับ
เพราะว่านอกจาก พ่อหมอนพ่อหมอนเป็นพ่อเฒ่าเนาะ
แม่นครับ แม่น
เราเลี้ยงงัวเฮาก็เลี้ยงน้ำแม่นบ่นี่
แม่นครับ เลี้ยงคือกันครับ
เลี้ยงซอยกันแม่นบ่
แม่น
แล้วก็ ก็ยังมีรถรับจ้าง
แม่นครับรถรับจ้าง
ขนวัวทั่วประเทศ
ทั่วประเทศเลยครับ
ไกลสุดนี่เคยไปฮอดไสนี่
ไปเบิดครับ
ไป
แม่นประเทศไทยไปเบิดครับ
ว่าแต่มีคนจ้าง
ข้ามฝั่งก็มีครับ
ไปเล่าก็ไปโอ้ไปเล่านี่ไปยากบ่
แม่นครับ ก็บ่ยากครับ
เอ้า
แม่นแต่ว่า
เขาต้องมีใบอย่างแน่เวลา
บ่บ่บ่เราบ่ได้ไปเองครับ ไป เราไปข้าม
ไป
แบบไปฮอดริม
หิมโขงอ๋อเขาก็เอาต่อแม่นบ่
โขงจั่งซี้นะครับแม่น แม่นครับ
อ๋ออันนี้ก็ถือว่าสุดประเทศไทยก็ไปมาคือกันแต่ว่า
แม่นครับ
ไปเบิดเด้อพี่น้องเด้อออกตกเหนือใต้ว่าแต่มีผู้ใด อยากขนงัวนี่เอาเฮาบอกเบอร์โทรเฮาเบิ่ง
ศูนย์แปดห้าครับ
ศูนย์ แปด ห้า
สี่เก้าสี่
สี่ เก้า สี่
สองสี่ห้าแปด ครับ
สอง สี่ ห้า แปดอะตอมงัวซิ่งเด้อพี่น้องเด้อมาตอนนี้มื้อนี้พ่อหมอนมาอยู่ อยู่แต่อะตอมงัวซิ่งนะครับก็เลยอยากสิถามเพิ่นนะครับว่า
ครับ
งัวในคอกตอนนี้มีประมาณ จักโตครับ
อืม ประมาณน่าจะสามสิบกว่าอยู่ครับ
ประมาณสามสิบตัวแม่นบ่
แม่นครับ อยู่คอก เพราะมันมีคอกวัดอีก
เอามีคอกวัดอีก
แม่น มีคอกข้างวัดอีกคอกหนึ่ง
คอกวัดประมาณจักโตข้างวัด
คอกวัดประมาณ เจ็ดแปดตัวนี่แหละครับเพราะว่าคอกขุนสิเอาไปไว้พู้นครับ
เจ็ดแปดตัว โอ้โอ้ตัวนั้นเป็นงัวขุนแม่นบ่
แม่นครับ แม่น
ขุนเขาขุนไปขายใส
มันเจ้าของมีโรงเชือดนำ
เอ้า
แม่นครับ
มีโรงเชือดแล้วมีเอ่อมีเขียงเนื้อนะบ่นี่
แม่นครับ
มีเขียงเขียงเนื้ออยู่ไสนี่
เชียงเหนืออยู่นั่นล่ะครับ หม้องบ้านต้อยนะครับ
นนดอนกอยแม่นบ่โอ้
แม่นครับ
มีเขียงเนื้อเอ้ามันอยู่ในหมู่บ้านแนวนั้นเลยบ่เขียงเนื้อขายดีบ่
บ่บ่ครับ มันสิเป็นแบบว่า เชือดส่งอย่างเดียวนะครับ
อ๋อเชือดทรง
แม่นครับ
อืม
ส่งเขียงเพิ่นขายจั่งซี้นะครับ
เออเขียงเพิ่นก็เอามาขายอีกที่นึงแม่นบ่
แม่นครับแม่น
โอ้แต่ว่าเฮามีโรงเชือดถูก
ถูกต้องตามกฎหมายเลยครับ
ต้องตาม กฎหมายเลยแม่นบ่
แม่นครับ
อ่าแล้วก็ลางคนเนี่ยมีเขียงเนื้อก็เอามาจ้างเขาเชือดก็มี
มีมีครับมี
มีแม่นบ่แนวนั้นเนาะเพราะว่า
แม่น อยู่ม่วงเพิ่นก็เอาลงมาเฮ็ดนำ
โอ้อยู่ม่วงบ่โอ้ก็เอาลงมาเฮ็ดน้ำเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่างัวในคอกที่เลี้ยงอยู่ตอนนี้ มันจะเป็นงัวที่คุยกันเบื้องต้นจะมีสองส่วนแม่นบ่
แม่นครับ
อืมคือส่วนแรกแนวนี้นี่ที่เห็นกินหญ้าอยู่นี่
ส่วนนี้สิเป็น แม่นครับ ส่วนนี้สิเป็นเอามาไว้ขายครับ
เอามาไปขาย
แม่นครับ ผู้ใดอยากได้ไปขยายพันธุ์ก็
โอ้ เฮาก็ไปซื้อไปคัดมา
ก็ไปซื้อนำพี่น้องนำบ้านเพิ่นโทรบอกไปซื้อมาจั่งซี้นะครับ
โอ้
แม่น
เพิ่นโทรบอกไปซื้อ
ครับ
เฮาก็ไปเอามาราคาคุยกันได้
แม่นครับ
อืม แล้วบัดนี้นอกจากเอามาขุนเอามาเลี้ยงไว้ให้คนมาเบิ่งอยู่อยู่ฟาร์มจังซี่แล้วนี่เฮายังเอาไปบ่อนน้ำอยู่บ่
เอาไปครับ
โอ้เอาไปเอาไปบ่อนน้ำ
แม่น
โอ้โหครบวงจรนี่หลีตัวพี่น้องนี่มันต้องแนวนี่มันจังซี่อยู่ได้พี่น้องนะครับมีรถรับจ้างขนนะครับ อ่าเป็นนายฮ้อยนะครับก็คือซื้อมาขายไปนะครับแล้วก็เลี้ยงอีกส่วนหนึ่งนี่จะเป็นแบบ เลี้ยงเอาลูก
แม่นครับ อยู่ข้างในสิเลี้ยงเอาลูกครับ
โอ้เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเนาะเดี๋ยวเบิ่งส่วนนี้ซะก่อนนี่นะครับนี่
แม่น
นี่เป็นงัวแดงนะครับนี่
ตัวนั้นแม่ลูกครับ ตัวแม่ ลูกตัวแม่
นี่ นี่บ่
แม่นครับ
คู่นี่แม่ลูก
แม่ลูกตัวแม่
คือประมาณจังสี่นี่ ราคานี่เขาขายอยู่เท่าไหร่นี่
ตัวนี้เปิดไว้อยู่ประมาณ สามหมื่นหกครับ
สามหมื่นอู้ยแม่ใหญ่ โอ้ เดินออกไปจังหัวใหญ่ครับมานี่ตัว ลูกก็เป็นตัวเมียอีกบ่ตอนนี้
แม่นครับ
ลูกนี่มันมีใบบ่หรือ
น่าจะเป็นลูกหลอดอยู่ครับ
ลูกหลอดแม่นบ่
บ่ทันได้เบิ่งอยู่ว่าลูกตัวใด
โอ้แต่ว่าเฮา
<laughs> แม่นครับ
มีใบมาอยู่บ่นี่
มีมีอยู่ครับ
มีใบมาแต่บ่ทันว่าลูกตัวใด
แม่นครับ บ่ทันได้ อั่น เบิ่งคักอยู่นะครับเราแต่เอามาลง
โอ้แต่มีใบมาโอ้แต่แม่นี่ก็เป็นงัว งัวกลางเนาะ
แม่นครับ
แต่ก็ถือว่าโค้งดีอยู่นะครับจังซี่ สามหมื่น กว่าๆ
ร้อย
อืม
สามสิบกว่าเกือบร้อยสี่สิบแล้วแม่ท้าย
โอ้สูงร้อยสามสิบเกือบร้อยสี่สิบเนาะลูกก็งามดี แดงดีนะครับแนวนี้นะครับ เอาบอกเบอร์โทรเบิ้งเกิดมีพี่น้องเขาอยากได้นี่อีกเทื่อเบิ้ง
ศูนย์แปดห้าครับ
ศูนย์แปดห้า
สี่เก้าสี่ครับ
สี่เก้าสี่
สองสี่ห้าแปด
สองสี่ห้าแปดโทรหาอะตอมงัวซิ่งได้พี่น้องเด้อคู่นี่โคมนี่นะครับนี่นี่ลูกประมาณจักเดือนนี่
น่าจะประมาณ
สี่ได้บ่
สามสี่เดือนนะครับ
สามสี่เดือนเนาะประมาณนี้เนาะ อันตัวนี้เด้คู่นี้เด้
คู่นี้บ่แพงครับคู่นี้
บ่แพงบ่
หมื่นกว่าบาท <laughs> แม่นครับลูกตัวผู้แม่น
หมื่นกว่าบาท ลูกบักเถิก โอ้ ลูกบักเถิกหมื่นกว่าบาทก็เบิงตามความงามเนาะ
ครับ แม่ก็ร้อยสามสิบกว่าคือกัน
ร้อยสามสิบกว่าก็ถือว่าเป็น
เกือบร้อยสี่สิบ สามสิบห้าบวก
เอ่อก็เป็นเป็นงัวกลางเป็นงัวกลางแต่ว่าลูกที่เป็นงัวเถิกนะครับนี่
แม่นครับ แม่น ลูกตัวแรกพร้อม
ขั้น เอาลูกแรกพร้อมนี่อ่า
แม่นครับ
นี่ กระแดงดีได้ล่ะลูกเนาะพ่อแม่แม่มันดำเนาะ
แม่น แม่นครับ แม่แม่มันเป็น
เสียดาย
แม่มันเป็นวัวแดงครับ แดงเขา เขาเอิ้นแดง มัง มุมบักตาลเพิ่นเอิ้น
โอ้มุม
แม่นครับ
มุมบักตาลเนาะเอองัวมุม
เออ เออ
เออมันเฮาเอิ้นงัวมุมแมนแมนแนวนี้
แม่นครับ
แต่ว่าลูกนี่แดงคักเสียที่เป็นตัวเถิกพี่น้อง <laughs> ถ้าเป็นตัวเมียนี่ก็ราคาก็สิขยับขึ้นกว่านี้นะครับนี่นี่เป็นงัวที่ซื้อมาขายไป ก็คือพร้อมที่จะเอาไปตลาดบ่แม่นมื้ออื่นก็สิไปบ่มื้อฮื้อนี่ ตลาดวาริน
แม่นครับ วันพุธนี่แหละครับว่าสิไป
เออนี่ มื้ออื่นมื้อฮื้อก็สิไปอันจังซี่เด้นี่
นี่ อันนี้ก็
งัวหยังนี่
ตัวนี้งัว ซื้อมาไว้ขุนครับ
โอ้ <laughs> มันขึ้นหน่อยแท้เนาะจอยหลาย
งัวเงินพันจั่งซี้ล่ะครับ
งัวขึ้นพันจะพันเนี่ยให้อ้ายถามเป็นความรู้เนี่ยซื้อมา
สามพันนี่ล่ะมั้งครับ
สามพันบ่
แม่น
เออ เอามาขุนให้มันอ้วนๆเนาะ
มันซื้อมากับแม่มันมั้งครับ แม่มันขายไปแล้ว
โอ้แม่มันขายไปแล้ว พระเจ้าบอกเอาลูก <laughs> มันเป็นบักทึกน้อยน้ำนะครับมาคู่นี้คู่นี้นี่นี่ก็ซื้อมาบ่
ตัวนี้งัวเลี้ยงครับ เอาเอาออกมาออกลูกครับ
อ้าว โอ
เอาออ้กมาคลอด
โอ้
ยังบ่ทันได้
ตายตาย
อันนี้
เอา
เอามาทำคลอดอยู่นี่ครับ
เอามาทำคลอดอยู่นี่
แม่น
ให้ไอ้ถามเนี่ย
กำลัง
ตัวนี้เขาซื้อมาโดนแล้วบ่
ตัวนี้น่าจะเป็นลูกคอกครับ
ลูกคอกแมันบ่
แม่นครับ
บ่ขายบ่
ตัวนี้น่าจะบ่ทันเปิดมั้งครับ
อุ้ย มันง่วงหรือมันช้างนี่ โอ้ทั้งแดงทั้งใหญ่พี่น้อง
มันเป็นลูก มันเป็นลูกไอ้บัก เจมส์บอนด์ครับ ศูนย์ศูนย์เจ็ด
ลูก ลูกแจมบอลบ่
แม่นครับ
ตัวแม่มันเด้
แม่มันครับเป็นลูกเจมส์บอนด์
แม่มันแล้วลูกมันนี่เด้
ลูกมันเป็นลูก เค เอฟ สามหนึ่งครับ
ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง พี่น้อง
แม่นครับ
เสียดายมันบ่ได้ยืนให้เฮาเบิ่งตรงๆนะ คันยืนเบิ่งแบบตรงๆนี่ป๊าดเอาออกมาลูกออกมา ออกมาให้เบิ่งแน่ พอหมอนเราบ่เปิดเลยบ่
อันนี้งัวผมเองนะครับ
โอ้งัว
แม่น งัวลูกคอกผม
งัวลูกคอก
แม่นครับ
ป๊าดจักปี
นี่ประมาณสามปีแล้วมั้งเพราะว่าลูกตัวแรกมัน
สามปี
แม่ลูกตัวแรกมันผม ขายไปแสนสามเลย
ลูกมันนี่
แม่นครับ ลูก
จักจักปีขายไปแสนสาม
ปีกว่าครับ
ปีกว่าช่วงนั้นมันประมาณจักปีละ
แม่น กะ
สี่ปีได้ไหม
ช่วงขึ้นไป ปีกว่าๆนี่แหละครับ
ขึ้นไปประมาณปีกว่าๆบ่
แม่นครับ ช่วงปีที่แล้ว
ปีกว่าว่ามันลงแล้วโมเมนต์บ่
ปีที่แล้วนี่ครับ ยังบ่ลง
โอ้ตอนตอนบ่ทันลง
แม่น เพราะแต่มาลงปีนี้ครับงัว
โอ
ปี ปี้ที่แล้วยังเป็นราคาอยู่เดะ เพิ่งมาลงปีนี้
ใสสวัสดีครับ เดี๋ยวสิไปอยู่ครับนี่กำลังเบิ่งสร้างอยู่พ่อ เบิ่งสร้างอยู่นี่เบิ่งสร้างนี่บ่แม่นงัวแล้วผมว่าสร้างคักเลยตอนนี้ <laughs> ตอนนั้นบ่มีผู้ใดให้ราคาบ่
นี่ ตอนนั้นเพิ่นก็ให้อยู่ครับเพิ่นให้ตอนตอนมันท้องตอนมันท้องลูกตัวแรกอะ
อ่า โอ้ยลูกตัวที่ขายไปแสนกว่านะ
แม่นครับเพิ่นก็ให้ความรักความแสนไปพู้นแหละ
ความแสนอยู่
แม่นครับ
แต่เขาก็บ่ทันอยากขาย
แม่นเพราะว่ามันเป็นลูกมันเป็นลูกของ ไอ้ลูกของปุ่มปุ้ยตัวแรกเลยอะครับ
เออเออ
เพราะว่างัวตัวนั้นผมไถ่ชีวิตมา
โอ้
ผมซื้อมาสามหมื่นกว่า
ซื้อมาสามหมื่นกว่า
แม่นครับ
คือตัวแม่มันแม่นบ่
แม่น แล้วก็มา
แม่มันซื้อปุ้มปุ้ย
แม่นครับ
พี่น้องลูก เค เอฟ สามหนึ่ง ตัวนี้ก็บ่ธรรมดาเด้อนี่ เบิ่งแต่แม่มันนี่ตัวเมียบ่นั่น
ตัวเมียครับ
ตัวแม่พร้อมพี่น้อง ผู้ใดอยากได้ก็มาจีบเอาเด้อ มันต้องเลี้ยงจังสี่ไหมเลี้ยงงัวนี่ ออกมาเดือนกว่าสองเดือนให้มัน ซ้ำตู้โบกี้รถไฟโหลด <laughs> เนาะเออ
<laughs> ยาวครับมันให้ลูกยาวครับ
ออกมาเดือนสองเดือนให้มันซ้ำตู้โบกี้รถไฟเลย
แล้วก็ตอนนี้ตอนนี้นะบ่ทันแดงครับมาเบิ่งตอนใหญ่เลยครับตอนใหญ่นี่สีแดงแดงอีหลีครับ
อืม เออ โอ้สีของสีแห้งออกแมันบ่
แม่นครับ
แห้งใหญ่สีแห้งแต่ว่า
ตอนนี้มันอ่อน
หูมันก็ได้เด้ มันจะเครื่องคือสิได้เบิดเนาะหูดำจังซี่เนาะ
แม่นครับได้เบิดครับ
เครื่องได้เบิด บ่เปิดได้หรือบ่เดี๋ยวนี้
<laughs> งัวเลี้ยง
งัวเลี้ยงบ่ยอมเปิดเลยคันเปิดอ้ายสิบอกหมู่อายุ สุโขทัยสิส่งรูปให้มันเบิ่งว่านี่
ครับ
โอ้ คักหลายพี่น้อง โดนๆเดี๋ยวจะเห็นงัวงามงัวใหญ่ปานนี้
ข้างในแฮ่ง
ใหญ่กว่านี้
จัดว่าเด็ดกว่านี้ครับข้างใน
อย่าว่าให้ไอ้น้ำลายไหล <laughs>
อันนี้เอาออกมาทำขวดซื่อๆ
เอาออกมาทำคลอดเอามาตอนนี้เดี๋ยวจังไป
มาเบิ่งน้องสาวเพิ่นนี่
เอาละ เออเอานี่นี่คือส่วนของงัวที่เฮาซื้อมาขายนะครับ คอกพ่อสมรนะครับบ้านอ้นนะครับตำบลหัวเรืออำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับมีส่วนดังที่ ซื้อมาขายนะครับเนี่ยนะครับแล้วก็เป็นงัวที่เอามา ทำคลอดอยู่นี่นะครับนี่ แม่นี่นี่ผู้ใดอยากได้โทรมาคุยเอาเองเด้อคันอยากได้อีหลีคันมีใจหักอีหลีเพิ่นก็คือสิแบบใจอ่อนอยู่ดอกพี่น้อง แต่ซ้ำคือความคิดผมนะผมมักแห้งแล้วล่ะ เพิ่นว่าข้างในแห้งงามกว่านี้เอา เดี๋ยวคลิปหน้าสิพาไปเบิ่งนะครับพี่น้องนะครับ พ่อสมรฟาร์มนะครับบ้านอ้นหัวเรือ อุบลราชธานีเอาละบัดนี้มาแล้วเห็นแล้วข้างๆมาแล้วนี่พี่น้อง เบิ่งเอาเด้อ มันงัวหรือมันสร้างเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ นะครับนี่เอา ไปคลิปนี้เฮาทิมไทยไว้กับ แม่ลูกคู่นี้แหละนะครับลูก เค เอฟ สามหนึ่ง นี่แหละนะครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งคอกข้างในสิอลังการสิอันงามซ้ำใดนะครับ ต้องขอบคุณหลายๆนะครับอะตอมวัวซิ่งนะครับพ่อสมรฟาร์มบ้านอ้นอุบลราชธานีนะครับพบกันคลิปใหม่นะครับ